สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยวน้ำเลนะคะ ที่พัทยาเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแม่จะไปถูกหรือเปล่า ไปถูกหรือว่าจะหลงทาง ไปกันเลย
รีวิวแบบเร็วๆ สามอ่ะ
อ่ะเริ่มละ
พบกับช่วงรีวิวตอนหิวนะครับ อันนี้เป็น ปลาไข่ใจดี กินเลย มันใช้ใช้ซ่อมมาใช้มือเลย
ร้อนเหรอ
ลองอันนี้บ้าง อันนี้เป็นคือเป็นครีมครีมนิดนึง เหมือนว่ามี ครีมครีมอ่ะ อันนี้เป็น ไม่รู้อ่ะ เอาเอาไม่ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก อันนี้ครีมครีม อันนี้ไม่รู้มันคืออะไร อันนี้ตำปูปลาร้าใช่ไหม
ไม่ใช่ตำปูม้า
อร่อย อร่อย
อันนั้นอะไรอ่ะ
อร่อย
<laughs> อร่อย อร่อยดิหิว
เบาๆลูก
อร่อย